สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพ่อโจ๊กและน้องอันนาอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกม
โรบอท
Roblox อีกแล้วนะ ซึ่งเกมในวันนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่า อันนาเข้าไปแล้วนะ ก็คือเกมที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เลยนะ มีชื่อว่าการสำรวจ
การสำรวจแอนตาร์กติกา
แอนตาร์กติกาแอนตาร์กติกาคืออะไรรู้ไหมครับ
ไม่รู้
แอนตาร์กติกาคือ ทวีปหนึ่งบนโลกอยู่ทางใต้
อ๋อ ที่ใต้
ทางใต้ เป็นโซนที่หนาวมาก
โอ้
ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่นะแอนตาร์กติกาเราจะไปสำรวจแอนตาร์กติกากัน ด้วยเกมนี้เลย และถ้าใครจะ add อันนาเป็นเพื่อนก็คือ ID นี้นะ อันนา
2558
_2558 นะครับ โอเค เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้เป็นยังไง สนุกไหมเกมนี้
สนุก
อันนาเราเคยลองเล่นแล้วใช่ปะ
เคยลองเล่นแหละ
พ่อยังไม่เคยเล่นนะครับก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง
ค่ะ มาต่อ ขอปรับเสียงแป๊บนึงนะคะ
เป็นไงต่อ
ห้อง แป๊บนึงรอให้มันมาก่อนรอให้มันมาก่อน
ปึ๊บปึ๊บ เราให้โหลดแป๊บหนึ่งนะครับนะตอนนี้กำลังโหลดอยู่
มันจะใช้เวลานอนน่ะ
อ๋อ นี่กำลังเขาบอกว่ากำลังเดินทางไปแอนตาร์กติกา
นี่พ่อกดเล่นเลย
แล้วก็กดเล่นใช่ปะ
แล้วพ่อเลือกปกติ
เลือกปกตินะ
ไม่เอาง่ายแล้วก็พ่อ
เลือกไทยใช่ปะ
ไทยพ่ออยู่ด้านล่างเลยพ่อไทย
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ทุกคนรู้จักธงชาติไทยไหมครับ
อันนั้นรู้จักค่ะ
ธงชาติไทยรู้จักไหมครับ ธงชาติไทยมี3สีนะ
รู้จัก
นี่อยู่เกือบด้านล่างสุดเลยนะ
ใช่ ใช่ไงนี่ไง
ตรงกลางเป็นน้ำเงินแดง
พ่อกดเลย
ไอ้ขาว แล้วก็แดงเข้าไปเลย
เข้าไป
โอเค
พ่อมาตามนะค่ะ
นะ รับรางวัลก่อน
อันนั้นไม่อยากรับพ่อมาตรงนี้
ไม่รับอ่ะ ไหนไปตรงไหน
พ่อมา ตรงนี้ค่ะ
นี่ไง นี่เดินตามอันนาไปแล้ว เข้าไปในบ้านใช่ปะ
เข้ามาในบ้านตรงนี้ค่ะ
เข้าไปในบ้าน ปึ๊บ
พ่อมาตรงนี้ค่ะมาฝั่งนี้
ไหน ทางนี้นะ นี่ไปแล้วครับ
แล้วพ่อก็ใส่อันนี้
นะ ใส่อุปกรณ์นี่เหรอ
เพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วต้อง
อ๋อ ต้องใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับ ใส่ไงอ่ะ
ใส่แล้วพ่อเดินไปเลยเดินเดี๋ยวมันจะเปลี่ยน
อ๋อมันใส่เองใช่ปะ
ค่ะ
อ๋อ ไม่ โอเค
พอแล้วก็เดินพ่อใส่อีกใส่อีกเดี๋ยว
ใส่อีกเหรอ ใส่ให้ครบ
ใส่ให้ครบ
นี่ครับใส่ชุด
แล้วก็อีกอันหนึ่งตรงนี้
แล้วก็ใส่แบกเป้ครับ โอเคพร้อมแล้ว
แล้วพ่อเอาหีบอันนี้ด้วยก่อนจะไป
ไหน
พลังหนึ่ง อันนี้ค่ะ
อ๋อ นี่เหรอ บาร์พลังนี่เหรอ
ใช่
กดหนึ่งทีปะ
พ่อ ใช่ค่ะก่อนหนึ่งที
ปึ๊บ
พ่อไปกัน
ออกได้เลยเหรอ
ออกได้เลย
อ๋อ ไปแล้วครับ
เช้าแล้วพ่อเช้าแล้วพ่อ
เอ้ย หิมะเต็มเลย น้ำแข็งเต็มเลย
รีบออกเดินทางเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเย็น
เอาเหรอ
มันจะเย็นเร็ว
อ๋อ ตอนนี้7 นาฬิกานะ ดูจากเวลาด้านบน อันนาอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ค่ะ
เฮ้ย อันนาเดินไปข้างหน้านู้นแล้วเหรอ อ๋อ นี่อันนากระโดด
พ่อเราต้องออบบี้ด้วยนะ
โอเค ให้พ่อได้เห็นนะ
พ่ออยู่ไหนโอเค
ไป นี่ไง เราไปสำรวจแอนตาร์กติกากันครับ
พ่อมาตรงนี้ค่ะโดดเลย
ไป โอ้ย ถ้าเราตกน้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรโดดพ่อรีบโดด
อุ้ยนี่เราอยู่บนน้ำแข็งนะเนี่ย
พ่อมาตรงนี้มาตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย ไอ
ไอ้พ่อ
เฮ้ย
พ่อเร็วพ่อเดิน
ไป ขึ้นบันไดใช่ไหม
ขึ้นบันไดเลย
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได เย
พ่อมาตรง้นี้ต่อเลย
อุ้ยพ่อจะตกไหมเนี่ย
ไม่ตกไม่ตกเดินตรงๆไปเลยค่ะ
พ่อเดินไม่ค่อยเก่งด้วยอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอเค ตามนามา
นี่ครับเราไปสำรวจแอนตาร์กติกาแล้วถ้ามันมืดอะทำไงอะ
มืดแล้วต้องเดินทางต่อให้มันจุดแคมป์ที่2แล้วตอนนี้เราอยู่แคมป์
อ๋อ เราต้องเดินทางไปให้ถึงแคมป์ที่สองใช่ปะ
พ่ออยู่ไหน
นี่ครับพ่อกำลังเดินเข้าถ้ำไปแล้วครับ
เอาหัวค้าง
<laughs> เอาค้างแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ เฮ้ยนี่ครับโอเค
โอเคพ่อเดินตามนะ
ไปไปไป
มีคนหลายประเทศเต็มเลยพ่อ
เออนี่นักสำรวจแต่ละประเทศเต็มไปหมดเลย
พ่อ
เราสังเกตง่ายๆนะเดี๋ยวอันนาจะมีธงชาติไทยอยู่นะ
มาตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยต้องกระโดดด้วยเหรอ
โดดโดดเลยค่ะโดด
เอ้า
<laughs> พ่อรีบขึ้นรีบขึ้น รีบขึ้น
เออ
โอเคได้แล้วพ่อ
เออ ตกใจหมดเลย
<laughs> พ่อมาตรงนี้ค่ะโดด
นะ น้ำแข็งมันหนาวอ่ะ
โดด พ่อมาหรือยัง
นี่ไงมาแล้ว
มานานแล้ว
อืม
<laughs> เฮ้ยนางตกไอ้นาง
เออนี่คือเสานี่คือจุด save ที่สองเหรอ
พ่อ อันนี้ ไม่มีจุด save หรือเปล่า
ไม่มีจุด save เหรอ
เฮ้ยนายตก ทำยังไงดี
ทำไมเวลามันไม่เดินนะข้างบนนะ
อ๋อมันจะแบบ รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เย็น
อ๋อแล้วเราไปทางไหนต่อเนี่ย
พ่ออยู่ไหนอะ พ่อมาทางนี้ค่ะมานี้บันได
นะเดินผิดทาง อ๋อไปผิดทางครับทุกคน
พ่อมาตรงนี้ ต่อไปพ่อต้อง obby ให้อันนาอยากเอาเกมนี้เพราะว่าพ่อจะได้ฝึก obby ด้วย
อ๋อเนี่ยนาจะฝึกให้พ่อกระโดดนะ
พ่อมาตรงนี้ค่ะ
เนี่ยมาแล้วครับ
พ่อโดด
โอ้โหตอนนี้ถ้าตกไปนี่แย่เลยนะ
อ่ะ พ่อน่าตกแล้วพ่อไม่เป็นไรถ้าตก
อืม
ก็มีการขึ้นใหม่ พ่อโดดเลยโดดข้ามโดดข้าม
อ๋อ เอ้า
พ่อ พ่อ
นะ
มาทางนู้น ทางนู้น
โอ้ ไหวไหมเนี่ยเราเนี่ย
งั้นนะช่วย
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อนะช่วย
อันนาเดินผ่านไปแล้วเหรอ
ผ่านไปแล้ว
โอ้ย
พ่อเร็วๆ11 โมงแล้วนะ
เอ้ยเมื่อกี้7มาถึง11เฉย
พ่อก็
เอ้า
พ่อให้นางช่วย
เออเดี๋ยวให้นาช่วยเหรอครับ
พ่อเลือดอยู่สีเหลืองเลยอ่ะ
อ่า พลังงานใช่ป่ะ พลังงานเหลือครึ่งหนึ่งแล้วครับนะ เหลือครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้อันนาช่วยเดี๋ยวดูฝีมืออันนาตอนนี้
พ่อเหลือ58อันนา82เองอะพ่อ
เออสงสัยพ่อแบบตกน้ำแข็งบ่อยไง อืม
อันนี้นะเล่นให้นะคะ
นี่อันนาฝีมืออันนานะครับเนี่ยโอ้ ผ่านมาแล้วสุดยอด สุดยอด
เข้ามาตรงนี้ค่ะเข้าถ้ำเลย
ไปเข้าถ้ำกันครับ นี่อันนากำลังอัปปี้ให้พ่อเห็นว่าอันนาอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
พ่อต่อไปพ่อต้องระวังไว้ดีๆนะเพราะว่ามันจะเป็นน้ำพุแล้วเราก็ต้องผ่านให้ได้ นี่ค่ะเห็นไหมมีคนผ่านเต็มเลย
โอ้นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงพ่อไม่ไปนะเนี่ย น่าจะหนาวแล้วก็ลำบากมากเลย
เข้ามาตรงนี้ค่ะ
ต้องไปเดินทางไปแอนตาร์กติกานี่ครับไปแล้วครับกำลังเดินไปครับ
เอา อันนี้ระวังไว้ดีๆนะคะ อันนาขอไปก่อนนะคะเพราะว่า
ครับ
อันนาจะได้ทำให้พ่อ
โอ้เนี้ยนาเดินให้พ่อได้ไหม
ได้
เดี๋ยวให้นาเดินให้นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราตกไปนะ แย่แน่
มีกระตุกเข้าไหน
โอ้สุดยอด
พ่อก็รอด
สุดยอดฝีมืออันนาสุดยอดจริงๆไหนอะ
พ่อ ต่อไป พ่อต้องระวังไว้ดีๆ เดี๋ยวนันทำให้พ่อเอง โอเคนะคะเดี๋ยวนันทำให้พ่อ
ได้
พ่อเห็นนะกระโดดหรือยังมันยากพ่อให้นาเถอะ
อ่ะให้นาช่วย
โอ้ยโอ้ยมีคุณ โอ้ยมีคุณต้องใช้กะ
เออ
ได้แล้ว
โอ้ยนี่เพื่อนเพื่อนประเทศอื่นไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
อ๋อเขานำไปแล้วค่ะพ่อต้องระวังไว้ดีๆ
ตรงนี้ด่านยากอีกแล้วเหรอ
การยากพ่อโดดเลยพ่อโดด พ่อโดดเลยตรงนี้ทางนี้พ่อต้องโดดรัว เด็กพ่อก็ตก ไม่พ่อขึ้น
อ้าว เออ
พ่ออยู่ไหน
เออ
พ่อพยายาม พ่อ
โอ้ย พื้นมันลื่นนั่นเองทุกคนรู้แล้ว
พ่อโดดไว้
ใช่ไหม
โดดแล้วควบคุมการเดินไว้ แบบนั้นเลยมานี่
เออ
มันมีบอกห้ามพ่อต้องระวัง
โอ้ตรงนี้เดินยากอันเนี้ย
พ่อมาทำ
ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ตกไปนี่แบบว่าต้อง
พ่อทำผิดไปทำผิด
แย่แน่เลยไปทางผิดเหรอไปทางนี้เหรอ
ทางนี้
ตามมันนาไปครับทุกคน
เล่นตั้งแต่นะประมาณ 4-5 ขวบแล้วแบบ
โอ้โห4-5 ขวบตอนนี้กี่ขวบแล้ว
ประมาณ5ประมาณไม่รู้ว่าประมาณ
ใช่ป่ะ
เท่าไหร่
ใช่ป่ะเรามาถูกทาง
ประมาณ 5ประมาณ5
เพื่อนๆเราไปไหนหมดแล้วเนี่ย
พ่อประมาณ5
แล้วเราใกล้ถึงแคมป์ถัดไปยัง
ประมาณ ใกล้แล้วพ่อใกล้แล้ว พ่อสู้ๆแล้วเราต้องไปพักด้วยนะพ่อเพราะว่าพลังเราเริ่มเยอะแล้ว
อืม อืม
แล้วน้ำเราก็ต้องแบบต้องไปกินน้ำแล้วอ่ะค่ะ
ใช่ถ้ามันแบบอากาศหนาวแบบนี้นะแบบถ้าเป็นคนจริงๆนะแบบแย่เลยเนี่ยแย่มาก
พ่อมาตรงนี้ พ่อใช้เราทาง
ปีนใช่ปะ
ปีน พอเราทางเทียนี้พ่อขึ้นเลย อุ้ย
นี่เรื่องปีนพ่อเก่งอยู่แล้ว
<laughs>
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ตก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 
พ่อตก คิดว่าพ่อโดน ถ้ารอพ่ออยู่ มาเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวแป๊บๆก็จะ
นี่ครับ
ใกล้ตอนกลางคืนแล้วนะพ่อเห็นว่าจุด
อุ้ย ตอนนี้บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป
คือเริ่ม
เริ่มครึ้มครึ้มขึ้น ตอนนี้เรากำลังโอ้ตรงนี้พ่อจะตกไหมเนี่ย
ไม่ตกพ่อเดินทีละนิดทีละนิด แต่นาเดินชิวเลยอันนั้นโดดไปดีกว่า
โอ้โห โดดไปด้วยอ่ะ
พ่อใกล้ถึงแคมป์2แล้ว
จริงเหรอ
พ่อเดินทีละนิด
หวังว่าพ่อคงจะไม่ตกนะ
พ่อตอนนี้ยังไม่มืดมาก
เดี๋ยวทุกคนช่วยลุ้นด้วยครับ ว่าพ่อจะตกไหม
พ่อ เดินไปเลยจะถึงแล้วเดินตรงๆ
เดี๋ยวนะครับทุกคนช่วยลุ้น
พ่อให้นาทำเหอะจะได้เจริญเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อต้องฝึกพ่อจะได้เก่ง เฮ้ยค้างอย่าตกนะ อย่าตกนะ
ให้นาเล่นถ้าอันนาเล่นจะเร็วกว่า พ่อค้างด้วย อุ้ยอันนาตก
เอาแล้วน่าจะขึ้นมาไงอ่ะ
ดูก่อนนะว่านาต้องเริ่มใหม่หรือเปล่าเริ่มใหม่
อ้าวนาไปขึ้นเริ่มใหม่แล้วทิ้งพ่อไปแล้วอ่ะ
งั้นนะเล่นเดี๋ยวนั้นเล่นให้พ่อแทน
เออ โอเคอ่ะเดี๋ยวให้อันนาเล่นแทนว่าไปถึงแคมป์เป็นยังไง อ่า เดี๋ยวดูอันนาเล่นนะครับนะว่าไปถึงแคมป์จะเป็นยังไงบ้าง
ที่ นาทำตกเมื่อกี้เพราะว่าอันนาอยากไปแบบดูพ่อว่าพ่อขานุ่ม
ใช่แต่บางจังหวะอ่ะถ้าตกไปมันกลับขึ้นมาได้ใช่ป่ะแต่ถ้าบางจังหวะเห็นไหมตกไปต้องไปเริ่มใหม่เลยแต่ถ้าคนจริงๆคืออะไรตุยไหม
ค่ะ ตุย
ถ้าเป็นคนจริงๆตุยไปแล้วนะเนี่ยตุยไปแล้วนะแอนตาร์กติกาหนาวมากนะแอนตาร์กติกาสรุปว่าคือทวีปใช่ไหม
ค่ะ
คืออุ้ย
พ่อโต
เออคุยไปคุยมาอันนาพัมโพตกไปแล้ว
ก็มันมีทางพ่อมันบันไดมันไปยังไง
มันยากใช่ปะ
บันไดมันแบบอันเล็กมากเลย
เนี่ยแหละ จริงๆแล้วแอนตาร์กติกาจริงๆอ่ะก็คือลำบาก ยิ่งกว่านี้อีกนะ ประมาณนี้เลยมันโหดมากเลยนะวันหลังเราดูใน
มันมีอะไรบ้าง
YouTube ไหมคนที่เดินทางไปแอนตาร์กติกาก็อ่ะก็ให้เพื่อนๆดูนะนี่คือเกมRoblox อันนี้ที่คุณพ่อกับนามาเล่นให้เพื่อนๆดูนะ
แล้วก็คลิปหน้านะอยากให้พ่อเล่นเอาบี้
อ๋อนี่คือเกมที่มีชื่อว่าสำรวจ
สำรวจ
อะไรนะแอนตาร์กติกา ใช่ปะอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะเผื่อทุกคนสงสัยว่าชื่อเกมอะไรหลายคนอาจจะเคยเล่นแล้วแหละนี่เลยการสำรวจแอนตาร์กติกานะครับก็แอนตาร์กติกาก็คือ
ใช่
พื้นที่ส่วนหนึ่งของโลกนะอยู่ด้านล่างของโลกเลยนะครับ อากาศหนาวเย็นมาก มีน้ำแข็งตลอดปีนะครับ แต่ก็มีคนเดินทางไปเที่ยวที่นี่ตลอดนะไปท้าทายนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้พ่อโจ๊กกับอันนาก็มาเล่นเกม สำรวจแอนตาร์กติกาใน Roblox ให้ทุกคนดูเพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกคน
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนั้นด้วยนะคะ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย